สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในกับช่อง Happy Run Channel
ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดี
ไม่
ท่านผู้ชมทุก ฮัลโหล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 
ตอนที่ซื้อซุนหอคงอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ มันมีคลิปหนึ่งนะที่ซื้อซุนหอคง ผมอ่านไว้
ทุกคน
ขอดูแบบกัน
ช่วยด้วยอีกแล้วว่า
แอบที่อื่นไปเป็นทางนี้ดีกว่า แอบที่ต้นไม้ดีกว่าปะ
เอ้ย
มันร้องมันออก
โอ้ย
มันอยู่ในโลกฆ่ามันฆ่ามันอยู่ในโลก
ประมาณนี้ครับ
โอ้โหทุกคน ไม่ได้เสียบัตรนะยังไม่ได้เสีย
นี่ครับประมาณนี้นะ
ซุนหอคงไม่ได้เล่นเลย
ยัง
ผมจะได้เล่นไหมเนี่ยไปเล่นกันครับโอ้โหทุกคน
หนาวนะในช่วงที่ ใกล้ๆจะเช้าประมาณสัก ตี 1 ตี 2 ตี 3ถึง6 โมงเช้าเนี่ย โอ้โห เย็นมากจริงนะตอนเช้าก็ ช่วงวันนะก็จะร้อน
บทบาทนี้
จะมีอะไรสวยไปกว่าไฟล่ะลูกไฟอวกาศ
ให้บัตรหมอมาหนึ่งไม่สนใจ ซุนหอ
Equal of heaven, greater than the god.
ขอด่วน โอ้โห517คุกกี้เก็บอีก10 ปีนะครับ ผมเดา ขอด่วน โอ้โห517คุกกี้เก็บอีก10 ปี มานี่ครับ ซุนหอคง นี่ครับตอนที่ผมซื้อนะ ก็ ไปเล่นซุนหอคงกันเล่นมาตาที่แล้วแพ้ หรือเปล่าวะ ชัดเลยไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ แสดงว่าตัวเอง ว้าว งั้นเล่นหน่อยละกัน ยังอย่าพึ่งนะครับอันนี้คือตาแรกของผมเหรอ ไม่ใช่ตาแรกดิตาไหลตาแล้วเนี่ยแต่นี่ก็คือผมจะยังไม่ใช้บัตรดีกว่า
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ถ้ามีลูกเรือผมจะไม่เล่นนะจับ นะจับนะจับนะจับ เดี๋ยวนะ งั้นลองให้ลูกเรือเข้าวันนี้กันก่อนเนาะ ให้ทะเลาะกันเสร็จก่อน ได้เนี่ยบัตรไปหนึ่งแล้วแต่ว่า เล่นไม่ชนะ ทดลองเล่น โอ้ย ฝ่ายลูกเรือมีแค่3ตัวที่ซื้อนะฮะ ฝ่ายนี้เยอะ เยอะมาก
ซ่อนนะ
เยอะ
ฉันจะ
เยอะมาก อยากเล่น
Knowing when to pull the trigger is just as important.
ยังไม่ได้เล่นเลยทั้งวันนี้
ใครล่ะเป็นตลกตัวจริง
เล่นตัวอะไรดี เอาสไนกับนี้ไปก็แล้วกัน7 6 5 4 7 6 5 4 7 6 5 7 6 5 4 7 6 5 6 5 7 6 5 4เอาไงดีวะ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน เราจะไม่เล่นซุนหอคุงแล้วกัน แต่เราจะเล่นตัวแฝงนะจ๊ะ ผมจะเอาบัตรตัวแฝงมา เอ้า หลุดเกมเฉยเลย อะไร อะไรวะ ไป ตามนี้
ของเพื่อนอ่ะเพื่อนเราไปไหนอ่ะไม่มี
ขอให้ชนะเถอะ โอเค ซุนหอคงมา โอเค ใช้บัตรตัวแฝงเขาทุกนะ เพราะว่าเอาตัวซุนหอคงไปแล้ว
เราขอเป็นคนดีละกัน
เป็นคนดีละกัน เพื่อนเป็นแฟลชแบงค์
เราอยากไปกับคนนึงอ่ะ คนที่ดีหน่อย
ตามที่ไม่คาด
มา ครับ
เพื่อนปิด
โอเค
สีน้ำเงินมานะ
ประตูทำไมฉันจะปิดไฟ คือมันเดอะอะ
มากับน้ำเงินเหรอ
โก อะเซ
เงินมานี่เลยมา
โอเค
โอเคยังไปอยู่
เหลืองมากับน้ำเงินเลย
โอ้โห ชัดเจนเลย โอ้โห โอ้โห สีม่วง
ฮะ มันเห็นได้ไงวะ
ไม่นะเพื่อนเรา
โอ้โหคนดังตายแล้วใครกล้าทำคนดัง
โอ้ ทีเคก็
เห็นอยู่พอดีเลยสีม่วง สีม่วงปาด สีม่วงเป็นฆาตกรสีม่วงฆาตกร I am ทำไมตอนที่อยู่ตรงกลางศพเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้ปัดว่าฉันไม่ได้ทำ ไม่ได้ปัดว่า
เห็นนะ
ต่ำกว่า
ไม่ต้องพูด
กับคนที่ มาได้กับคนนั้น บอกว่า ถือว่าปัดไงผมก็มอง
เราเป็นคนผู้ทำนายเราเป็นผู้ทำนายเร็วเดี๋ยวเราจัดการมันเอง
ไง มากว่ะ
แต่เมื่อกี้ที่ใช้ skill พอใจ แนวคือ ไปละ
รู้ได้ไงว่าเราไปแล้วสีส้มตามมาไปรู้ได้ไงวะ
ผมเจอศพไอ้ก่อนจะถึงห้องไฟอ่ะ
สีส้มตามเราก็เลยแอบตอนไฟดับพอดีแล้วเราก็ทำ quest แล้วอยู่ดีก็อ้าวทายผิด สีม่วงคนเดียวมากกว่า
เอ้า นอ
โอเคผมเป็นไวแจ็คแล้วผมก็เดาแล้วตอนนี้ มันต้อง
โอ้ยโดนเราอีกแล้วอ่ะ มันมีสักวันหนึ่งไหมที่จะเป็นวันดีของเราเนี่ย มันไม่มีเลยนะ ซุนหอคงยังไม่ได้เล่นเลย ยังไม่ได้เล่นเลย ซุนหอคงยังไม่ได้เล่นเลย นี่จะ9 นาทีแล้วเนี่ย เร็ว ไม่ชอบเลยที่มันช้ารีบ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 เกมดีรีบรีบหาห้องเกมรีบรีบหาห้องเออ เครีบรีบรีบหาห้องเขากันไม่อยากเล่นแล้ว อยากเล่น
No matter how great a magician was, they will always practice regularly.
เออ เออ ก็หาเจออ่ะ อ่ะ แม่เออเนี่ย
อ่ะนี่ไงคู่หู โอ้โห
อยากเป็นแม็กแจ็คว่ะ อยากเป็นแม็กแจ็คนะ
Anyone
เออได้เป็นคิวปิดยังดีกว่าได้เป็นลูกเรือ คิวปิดดีกว่าลูกเรือนั่นแหละ เอาชมพูแดงเออไม่ได้ดิ ชมพูม่วงแล้วกัน ชมพูอยู่ไหนโอ้โหฆาตกรนี่ เป็นอะไรกันช่วงนี้ปิดไฟตลอดเลย ชมพูกับม่วงเหรอ อะ เอ้า ชมพูหายไปไหนอะ เดี๋ยวให้ชมพูตายอะ เพราะชมพูเป็นสีที่จะชอบโดนฆ่า เออ คู่รักเลยไปไม่ต้องชมพูมั้ง ตามอย่างเงี้ย เหมือนรู้ว่าเรา ชมพู ชมพูเออ โอ้โหชมพูหายไปไหนเนี่ย เออชมพูไม่ตาย ชมพูหายไปไหนอยู่ในท่อเหรอ ผมไม่ได้เป็นใช่แต่ผมเป็นคิวปิด
เราแอบดูตรงหน้าต่างอยู่ตรงแถวห้องอบไก่
แม่งตาที่แล้วกูเลยอยากเป็น
ไม่ใช่ว่าผมยังไม่ได้เล่น
อืมลืมบอกผมเป็นซามูไรนะเพื่อน
เป็นลูกเรือเพื่อน
แต่ผมไม่ได้เป็น
บริสุทธิ์ครับเราอยู่ด้วยกันมานานแล้วต้องเชื่อใจกันนะเว้ย
เอาดีเหอะ
ไม่มีสีชมพูมีแต่สีม่วงเอาสีม่วงไปก่อนก็ได้แล้วก็น้ำเงินเดินตามนักไง
ทำข้ามไว้ก่อนครับอยู่ด้วยกันไปเพื่อน
ก็ซื้อมาให้เขาแบบที่ดูเพื่อนนะครับผม ดอกดอก นี่เราเปิดคลิปกันเนาะ เปิดคลิปก่อนเปิดคลิปก่อน เดี๋ยวเย็นนี้จะเข้าไปที่ลุงหายนะครับคุณผู้ชมเราจะ เอา เดี๋ยวเข้าไปดูว่ารายละเอียดเป็นยังไงแต่ว่าจะเข้าไปในป่าตอนเย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแวะเอาแคบหมูมาให้ดอกก่อนนะไม่รู้ว่าเราอากาศอยู่นี่อยู่นะ ไม่ว่าอากาศอยู่ไหนอันผมดอกเนี่ย อ๋อ
เออให้ละให้ละ
แค่หมูมาเพิ่มหานี่ ผมฝากอันนี้ด้วย
เอาน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอยู่ไหน
ฝากอันนี้ไว้ซื้อไก่ซื้ออย่างระดับไว้ใจไว้อย่างด้วยเนอะ ป้าลิลี่นะ ป้าว่าเป็นกำลังอกกำลังใจให้เพื่อนว่า
ไม่น้ำเงิน
เอาไว้
น้ำเงินนี่นะเอ้ยไม่ได้ ย้อนเวลาย้อนว่ะ
อ๋อ
ดึงเช น้ำเงินคือตายย้อนเลยนะ
โค้งไก่โค้งไก่นั่นเหรอ อ๋อครับ
อ้าวไม่ดูเหรอ
น้ำเงินไหมวะ
เอ้า แล้วจะเปิดทำไมอ่ะ
หึ
ฟังเพลง
ฟังก็เปิดเพลงดิ
โอ้
ทำไมไม่เปิดเพลงวะ หนา
ก็ว่าน้ำเงินเหมือนกัน
แม่ เมื่อกี้คืออะไรไฟจะดับไปเลยนะเมื่อกี้ กระพริบหนึ่งทีนะ ไม่ทันแล้วเพื่อน ผมไว้ใจน้ำเงิน ผมไว้ใจแน่นอน ไว้ใจ ไว้ใจ ไม่นะ ไม่ ไม่นะครู ไม่นะราชินีที่เก่งกับม่วง
เหี้ยไม่ทัน ตายสองศพเลยมึง แล้วใครฆ่าเพื่อนกูเนี่ย
ไม่ โหดเป็นไม่ขี้โกงหลักเลย
เหลือแค่คนเดียวแล้วครับ ผมบริสุทธิ์100%นะครับ ผมไว้ใจมิ้นครับ เอาไงดีครับ
เฮ้ย ฝนตกปะเนี่ย
เอาสีแดงไปก่อนก็ได้ครับ
Great love. Great miracle.
แม่หนึ่งในพันล้านฝนตก ฝนตก
แรงว่าตอนเนี้ย
มีเครื่องบินบินอยู่แต่ก็ ตกแป๊ะแป๊ะป๊ะป๊ะไฟไฟไม่รู้ ป๊าป๊าฝนตกนะ ฝนตก อันนี้สปาบิรถ อันนี้สปาบิรถ ว้าวฝนตกผมบอกพ่อแล้ว ฝนตกหนึ่งในพันล้านประสิทธิ์น้ำ ว้าว เดี๋ยวนะทุกคนยังอัดต่อได้อยู่ไหม เดี๋ยวนะ เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วว่ะ แล้วแม่จะเปิดทำไมโอ้ยทุกคนตอนนี้ฝนตกหนัก ทุกคนผมถ่ายไม่ได้แล้วตอนนี้บ๊ายบาย